สวัสดีครับเพื่อนๆเกม Bleach และคลิปนี้ผมก็จะมา Review คุโรซึจิ มายูรินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สองนะครับที่ เกมเขาทำออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะ รู้สึกว่า ดูดีกว่าตัวที่แล้วหน่อยนะครับ จากทรงผมนะครับ ตัวที่แล้วก็จะเป็นใส่หมวก อะไรของเขาไม่รู้นะครับ ตัวนี้ก็ ดูดีในแนวแปลกๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าแต่ละ skill เป็นยังไงนะครับ เชิญรับชมครับ โอ้โห ติดติด stun ด้วยนะครับ ติดสถานะอัมพาตนะครับ จะเปลี่ยนจากจากตัวที่แล้วนะครับ ตัวที่แล้วจะเป็น เอ่อ ติดติดพิษนะครับ ตัวนี้จะเป็นติดสตันนะครับ โอ้โห โอ้ skill สามก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ skill สาม จะเป็น ยิง อะไรของเขาไม่รู้ครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันครับ skill หนึ่งกับ skill สองนี่เหมือนจะ ลอกมาจากไอตัวเก่าเลยนะครับเนี่ย พอดีลายเข้าครับ เมื่อกี้นี้ ที่เปลี่ยนใหม่ก็น่าจะเป็น skill ที่สามนี่แหละครับ
私の新薬の被験体になってもらおうかな。
โอ้ จะติด สถานะอัมพาตนะครับ นานเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ไม่รู้ว่า มันจะเป็นอันติทั้งทั้งจอหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นทั้งจอก็สุดยอดมากเลยนะครับเนี่ย
私の新薬の被験体になってもらおうかな。手間のかかるやつだ。
ถ้าเป็นอัมพาตเราก็เล่นงานได้สะดวกสบายนะครับ
ふう、
ขอบคุณที่รับชมนะครับ
やれやれ。
ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ